มือขึ้นออกมาพูดให้ เป็นวิทยาทานหน่อย ลืม นะ ลืมคิดว่าตัวเองเก่ง นะ ไอ้ที่ได้นะเพราะอาจารย์นะ เพราะ พอได้นานๆนะเขาเรียกว่าหลงตัวเอง หลงว่าตัวเองทำได้ พ่อเป๋ๆนี่ เอามาเข้ามามาพูดนี้แนะนำตัวนะ นะ แปลกนะยมพบาลเนี่ยไปอ่ะนี่ แล้วก็พูดแนะนำตัวชื่อนามสกุล และบ้านอยู่ไหนยังไงนะ ว่าไป พูดภาษา
สวัสดีค่ะญาติธรรมทุกท่านค่ะ <laughs> ยายพูดไม่เก่งค่ะ
พูดพูด
<laughs> ยายชื่อพุทธลักษณ์มั่งคั่งดีค่ะ นามสกุลน่ะรวย เพราะเป็นศิษย์อาจารย์ต้องรวยอยู่แล้วค่ะ <laughs> อยู่บ้านอยู่บ้านดอนหันน้อยตำบลหนองนาคำอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีค่ะ ตอนนั้นยายไม่สบาย ยาย เห็นยมพบาลเห็นมาแบบเหมือนไม่ได้หลับ ยมพบาลท่านจะมาเอา ยายก็นั่งลงกับพื้นบอกว่าขอหน่อย ขอลูกยังไม่โต สามีก็ยัง ไม่มีความรับผิดชอบอะไร ท่านก็บอกว่าเออให้เวลาแค่ห้าวัน แต่อยู่มาจนถึงสิบห้าปี ยายก็ไม่เคยลืมสิบห้าปีท่านก็เลยมาทวงถามว่า จำได้ไหมที่เราสัญญากันจำได้ค่ะ
เดี๋ยวอาจจะอธิบายให้ฟังนะบางทีแกพูดพวกเราเข้าใจ นั่งสมาธิ โยมพบาลมาหานี่เป็นพูดภาษาภาคกลางให้มันชัดขึ้น แกนี่คุยเลยนะ แล้วก็มีมีไม่ใช่ฝันนะมีสติ ถึงกับก้มลงกราบเลย กราบ
พอดี
นะกราบแล้วขอต่อรอง ขออยู่
พออยู่ก็
ขออยู่สิบห้าปี อยู่ได้สิบห้าปีแล้วครบ
ท่าน
วันแล้ว
มาถาม
มาทันทีอีกมายืนให้เห็นเลยนะไม่ใช่หลับนะ มายืนในมายืนในลักษณะนี้เนี่ย
ท่านยืนตะงานบนฟ้านี่มองเห็นมีแต่ท่านเลย
เนี่ย ยืนคือมองเห็นด้วยตาสองข้างไม่ใช่ไปหลับแล้วนอนฝันนะอันนี้อาจารย์พูดให้ฟังเพราะไปแกพูดภาษาลาวพวกบางทีคนภาคกลางหรือใครเนี่ยอาจจะฟังไม่เข้าใจเนาะ
คนภาคกลางจะพูดค่ะ
ไม่ได้หลับไม่ได้นอนฝันนี่คือเห็นตาตานี่มองเห็นจริงๆเลยเรียกคุยพูดคุยจริงๆเลย เอาเอาพูดต่อ
ก็มาหาอาจารย์อาจารย์ก็ช่วยก็ดีใจขึ้น ไป จำศีลวัดไหนไปหมดทำบุญเลยขอว่าทั้งอาจารย์ก็ช่วยแล้วเราก็ไปขอเองว่าเออถ้ายังไงลูกยังไม่ได้ ตั้งแต่ก่อนลูกยังเลี้ยงลูกยังไม่โตลูกยังเล็กอยู่เรายังไม่มีโอกาสได้ทำบุญทำทานอะไรเลยเรายังจน ลูกขอโอกาสหน่อย ลูกขอโอกาสท่านก็เลย เหมือนเหมือนกลับมาป่วยอีกครั้งหนึ่งท่านบอกว่าเวลา ออกพรรษาเสร็จแกจะมาท่านจะมาเอาเรา ตอนนั้นก็ป่วยอีกป่วยหนัก ป่วยหนักอีกครั้งหนึ่งค่ะ ก็นอนรู้ว่ายังไงก็ต้องตายแน่นอนเราก็เออ ตายก็ต้องตายถึงยังไงมันก็ถึงคนเรามันก็ต้องตาย ก็ขอแต่ว่าเออถ้าเราจะตายจริงๆก็ขอโอกาสให้มาทำบุญทำทานหน่อยเถอะ ยืดเวลาให้หน่อยลูกก็พร้อมจะตาย แต่ก็อยู่มาได้อีกก็หายถ้าถ้าจะให้หายนะให้ลูก ลูกขอทุนหน่อยลูกไม่มีทุนไม่มีเงินสักบาท ลูกไม่มีเงินพอดี ท่านก็เลยไม่รู้นอนไปยังไง ก็ยังไม่ได้หลับท่านก็มาบอกว่า เลข ศูนย์เจ็ดสี่ ก็เลยให้แฟนไปซื้อร้อยคูณร้อย ไปได้แกก็ไปเซ็นกับเขา วันนั้นมีตังค์อยู่ยี่สิบบาทแกเลยไปซื้อไอ้กล้วยกล้วยทอดมาแกก็เลยไปเซ็นเขาไว้สองเจ้าได้สองร้อยคูณสองร้อย หวยนะ เออเราก็มีขึ้นมาอีกพอนี่หายถ้าถ้าเราจะหายนี่ให้ ให้กินข้าวได้หน่อย ไม่รู้นึกอยากกินข้าวอยากกินข้าวจะกินไม่ได้กินได้วันละช้อนจะตายอยู่แล้ว พูดก็ไม่ได้ มีแต่เขียนอะไรให้แฟนน่ะเขียนเขียนให้แก แกก็จะเราจะตายอยู่แล้วเรานอนอยู่ ลูกก็มาสระผมทำอะไรให้ ลูกก็ทำให้เราเราก็ไหนๆก็จะตายแล้ว พอดี กินข้าวได้ทีนี้กินข้าวแข็งแรงขึ้นมา มานั่งสมาธินั่งไม่นอนนั่งทั้งวันทั้งคืนนั่งมันอยู่อย่างนั้นแหละไหนๆกูจะตายกูนั่งก่อนทำ ไม่ไม่มีเงินเราต้องทำบุญด้วยการนั่งสมาธิเพราะอาจารย์ท่านบอกว่าไปวัดไหนท่านก็บอกว่า บุญใหญ่คือการนั่งสมาธิเราก็เลยอ้าว นั่งสมาธิดีกว่า เราไม่มีเงินจะทานแล้วไง เราเลยนั่งสมาธิที่ได้เงินมานั่นเราก็ไปซื้อเครื่องทำน้ำอุ่นซื้อถ้วยซื้อจานซื้อของไปวัดที่อยู่ต่าง ต่างอำเภอที่เขาเดือดร้อนไปดูวัดแล้วเราก็ไป เราเอาเงินไปทำบุญหมด เราเอาเงินไปทำบุญหมดเลยซื้อกับข้าวซื้ออะไรไป พอเราแข็งแรงเราก็ซื้อไปเลยซื้อเครื่องทำน้ำอุ่นน้ำเย็นน้ำอะไรไปให้วัดถวายวัดหมดเงินที่ได้มา แล้วก็กลับมานั่งใหม่ทีนี้เห็นอยากเห็นอะไรท่านก็ให้เห็นหมด เราอธิษฐานจิตดีๆท่านก็จะให้เห็นหมดเลย อยากขอหวยหน่อยลูกจนลูก ก็จะเป็นตัวหนังสือเหมือนสมัยกระดาษเหมือนสมัยโบราณสมุดเก่าๆที่เราสีเหลืองๆมันไม่ขาวใช่ไหมเขาจะเขียนขึ้นมาสว่างหมดเลยสว่างจ้าหมดเลยเหมือนกลางวันนี่แหละเรานั่งหลับตา แต่มันจะเห็นเลย นึกยังไงก็จะเห็นหมดทุกอย่างทีนี้ พอเราเห็นแล้ว เราก็ไม่กล้าซื้อก่อนก่อนจะเห็นหวยนั่นเราอธิษฐานว่าเกิดในชาตินี้ไหนๆจะตายแล้วลูกยังไม่เคย พบกับความสุขความสบายสักทีขอด้วยเถอะ ก่อนตายให้ลูกมีความสุขความสบายหน่อย ยังไม่ฝันอีกนอนไปยังไม่เพิ่งจะหลับเนี่ยแหละเหมือนกับว่าท่านนะบอกว่า เหมือนเราไปวัดแล้วไปทำบุญแล้วเราหลงทาง แล้วเราหลงทางพอนี้ ก็ไปเจอสามล้อสามล้อบอกว่ายายถ้ายายจะกลับ ถ้ายายจะกลับวัดนะยายหลงทางถ้ายายจะกลับวัด เอาเอาสามล้อผมนะผมชื่อปรารถนาเราแรงปรารถนาก่อนจะนอนไงเราปรารถนาว่า ผมชื่อปรารถนาให้โทรหาผมนะ ถ้ายายจะกลับวัด ยายก็กำเอา เขาเขียนให้กำเอาหมายเลขเป็นกระดาษเหลืองๆเก่าๆอีกแหละ แต่ยาย ยายคิดไม่ทันไงเป็นความรู้สึกช้าคนความรู้สึกช้าไงพอนี้ยายก็เลย ไปอีกครับ ไปอีกยายเดินไปก่อนไปต่ออีก ยายไม่รู้จำทางไม่ได้ยายว่าถนนเส้นนี้จะไปไหนเนาะยายว่า มีคนมีวินสามล้อใหญ่สามสามล้อเขาก็บอกว่าวินมอไซค์เขาก็บอกว่า สายนี้จะไปบ้านดุงแล้วก็จะกลับหนองหานเออบ้านย่าเราอยู่หนองหานเราจะกลับหนองหานดีกว่าไปถามหาญาติเราดีกว่า ไหนๆเราจะหลงไปไกล ถ้ายายถ้ายายขี่รถถ้ายายถ้าเป็นยายยายต้องขี่รถ สายสุขสบายนะยายถึงจะถึงบ้าน เขาบอกว่ายายต้องขี่รถสายสบายสุขสบายยายถึงจะถึงบ้านทีนี้ยายรอรถยังไงมันก็ไม่ถึงไม่มีรถมาสักที ใกล้จะมาก็ไม่มาสักทียายก็ว่าเออยายก็รีบเอา เอาโทรศัพท์เบอร์โทรที่ คนชื่อปรารถนานั้นมาให้จะโทรหาเขาให้เขามารับไปวัด ไปวัดเหมือนเดิม รอรอรถสายสุขสบายแล้วไม่ได้ไปไง พอนี้ พอรอรถแล้วไม่ได้ยายก็โทรเอามาเอ้าเบอร์โทรทำไมมันเป็นอย่างนี้ เบอร์โทรทำไมมันมีเลขสามตัว แปดห้าสาม เออมันเป็นเลขไงเลขออกแต่เรามันมันไม่รู้เราคนซื่อซื่อจริงๆ ซื่อโง่ซื่อ พอนี้ เราก็เอ้าโทรไม่ได้แล้ว พอรู้สึกตัวมาอ้อถึงบางอ้อว่าเออนั่งไปนั่งไปนั่งไป นั่งสมาธิไปต่อไปแล้วนั่งสมาธิไปอ๋อ ที่ท่านให้ว่าที่เราอธิษฐานแรงอธิษฐานจิตของเราว่ายังไม่เคยสุขสบาย สมปรารถนาคนนั้นชื่อปรารถนา เราก็เลยไม่ซื้ออีกหวยอันนั้นน่ะ โง่ไม่ซื้อ ต่อมาท่านก็ให้อีกถึงบอกว่าโอ้ยลูกอยากได้เลขอีกเด้ ก็จะมีกระดาษแวบมาสว่างหมดเรานั่งนี่สว่างหมดเลย เหมือนกลางวันนี่แหละเราอยากเห็นอะไรเราอยากรู้อะไรเห็นหมด ท่านก็เอามา พอนี้ก็ซื้อไปก็เราไม่มีเงินเราก็ซื้อได้แค่หมื่นกว่าบาทได้เงินหมื่นกว่าบาท เออเราก็ดีใจแล้วเอองวดต่อไปก็ซื้ออีก พูดให้แฟน แฟนก็ไม่เชื่อว่า ถ้าใครจะตาย คนทแวกบ้านจะตายนะ ยายถามว่าตาจะมีคนตายนะ ตาบอกว่าเอออีบ้ามึงพูดอะไรไม่มึงพูดไปมั่ว เออนุกก็ว่าจริงๆไม่เกินสามวันคอยดู ก็มีตายจริงๆเดี๋ยวผู้หญิงจะจะตายก็มายืนอยู่ให้ให้ให้เราเห็นเหมือนมาขอส่วนบุญมายืนอยู่ เราก็รู้ว่าคนแก่คนเด็กคนอะไรตาจะมีคนตายอีกนะเป็นผู้หญิง แกก็เออมันพูดจริงเว้ยทีหลังทีนี้แกเริ่มเชื่อแล้วว่าเออเราพูดจริงแล้ว ที่สุดท้ายนี่คือเราไปวัด ทำบุญวันเกิด อยากไป วัดเอ <coughs> วัดกุมภาวา <coughs> วัดหนองหอยค่ะ ไปเห็นพระ พระพุทธรูป ยืน แต่แต่เห็นแสงออกจากตานะ เห็นแสงออกจากตาพระข้างหนึ่ง หนูก็บอกว่าเออตาตามาดูนี่สิ ตามาดูสิสิตาเห็นไหม เห็นเห็นแสงออกจากตาพระไหมเรื่องจริงนะนี่ไม่ได้ไม่ได้ฝันอันนี้ ตาก็ว่าเห็นนั่นแหละตาอย่าว่าฉันเป็นบ้านะทีหลังแล้วก็เรียกยายคนนั้นมาดูด้วยยายมาดูสิเห็นไหมเห็นเออเจ้าคือเห็นวะ พอนานพอพระนี่เสร็จแล้วไม่เห็นนะแสงนั้นไม่เห็นหายไปเลย แล้วเราก็เห็นด้วยกันหมดทุกคนเรียกเขามาดูยายมาดูสิหนูเห็นแสงออกจากตาพระพระยืนหลับตานะแต่แสงออกจากหัวตาพระเนี่ย อันนี้เรื่องจริง ตาก็ว่าเอออันนี้มึงมึงเกินไปแล้วนะ ตาว่านะ แฟนหนูนะพอนี่ ที่ที่อยากจะเห็นนี่ เหมือนนั่งสมาธินานไปเหมือนเราลอยขึ้นจากพื้นนิดนึง ไม่รู้หรือว่ามัน ถ้านั่งไม่ได้เดี๋ยวนี้นั่งไม่ได้ระลึกถึงอาจารย์จะนั่งได้ ถ้าระลึกถ้าไม่ระลึกถึงอาจารย์จะนั่งไม่ได้เลยถ้าจะนั่งได้นะนิดเดียวไม่ถึงห้านาทีไม่ถึงห้านาทีก็จะแฟบจะนิ่งสงบไม่มีเหนื่อยสองชั่วโมงนิดเดียวไม่เหนื่อยไม่รู้สึกว่ามันเป็นสองชั่วโมงผ่านไป พอนี่พอ พอที่ตาไอ้ ที่เราจะ ที่ท่านจะไม่ให้เห็นนี่เราเถียงไง เลขมันออกแล้วไง
เริ่มเริ่มเก่ง เริ่มมั่นใจเถียงยมพบาล
หนูไม่รู้ว่าเป็นใครเป็นเทพเทวดาหรืออะไร
นั่นแหละเริ่มเก่ง
พอนี้ท่านก็ให้มาเพราะว่าเลขมันออกแล้วไงออกแล้วเก้าหนึ่งสี่
นะ
หนูก็บอกว่าจำได้หมด เลขออกแล้วเก้าหนึ่งสี่พอนี้ ก็ขออีก มานั่งปุ๊บจะไปซื้อไว้ก่อนเลยว่านะจะไปซื้อไว้ก่อนเลยเออเราได้เงินแล้วเราจะไปซื้อไว้ก่อนเลยเออขออีกขอท่านอีกไปนั่งสมาธิตอนกลางวันนั่งได้เวลาจะไม่ทำอะไรนะ ว่างๆนี่จะ รีบทำกับข้าวให้ตากินแล้วก็จะรีบเข้าห้องพระเลยไปนั่งอยู่คนเดียวกูแหละเออ นั่งอยู่คนเดียวเพราะนี่ใครจะอะไรก็ช่างจะเกิดอะไรขึ้นกูไม่รู้แหละ เออ พอนี่ ขอขอเลขอีกค่ะขอเลขอีก กระดาษก็แวบมาก็สว่างจ้ามาเหมือนเดิมก็เห็นห้าหนึ่งสี่ ไอ้เราก็ จิตนะไม่ได้ลบหลู่ท่านหรอก ปากเร็วใจเร็วไงก็บอกว่าให้มาทำไมเลขออกไปแล้วยังไม่ให้ให้ตัวเก่าให้แบบนี้ไม่ให้ก็ยังดีว่าแต่นั้นมา เราไม่เห็นเลยพ่อขออีกงวดหลังนะคะพ่อขออีกงวดหลัง ท่านบอกได้ยินเสียงมาเลยว่านู่นเห็นไหมฟ้านุ่นมันสูงขนาดไหนมึงรอเอา เราก้มลงร้องไห้เลยกราบลูกขอโทษลูกไม่ได้คิดลบหลู่แต่ลูกด้วย ความซื่อไงไม่คิดไม่นึกว่าเลขนั้นจะกลับมาออกอีกไม่นึกว่าเขาจะเอากลับตัวเก่ามาออกอีกไง เราน่ะความซื่อของเราไม่ได้ลบหลู่ท่าน ไม่ได้ว่าท่าน เรานึกว่าเลขมันออกไปแล้วมันจะออกมายังไงอีก เราก็เลยเถียง นี่แหละความซื่อความโง่ความคิดไม่ทันความไม่ ลูกนะไม่ลบหลู่ท่านหรอก <laughs> ลูกยอมทุกอย่างแล้ว
อ้าวตอนนี้ก็ไม่เห็นแล้ว
<laughs> จะไม่เห็นเลยไม่เห็นอะไรไม่
ไม่เห็นอะไรเลยสักอย่าง
อยากนั่งอยากเห็นนั่งเหนื่อยเฉยๆ
นั่นแหละ ต่อไปจะบอกวิธีแก้ นะวิธีแก้ พ่อมหาอาจารย์นั้นอาจารย์สอน ว่าตำราของพระพุทธเจ้าคืออะไรครับปรารถนาขอความสำ สิ่งที่เขาเห็น เวลาตาเวลานั่งสมาธิ